ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้าต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ มีโอกาสได้สนทนากับสหัสธมิก ได้แวะเวียนมา ท่านก็ได้เล่าผลการปฏิบัติของท่านให้ฟังว่าท่านปฏิบัติหลายปี บางทีท่านก็ตามเฝ้าดูจิตดูใจของท่าน ท่านรู้ทันอารมณ์ แต่ว่าบางทีมันก็ไปฟุ้งซ่าน เพราะว่ามันหาเหตุผลให้กับคำตอบไม่ได้เพียงพอ มันไปแทรกแซงจิต มันไปหาเหตุผลต่างๆให้กับมัน ท่านบอกว่าท่านเองนี้ก็ได้ดูได้เห็นมันชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น สิ่งที่ท่านเล่าให้ฟังอะไรให้ฟังอย่างเงี้ย มันถูกทั้งหมดเนี่ยคือการปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย คือบางคนก็เก่งเรื่องดูจิต บางคนก็เก่งเรื่องดูฐานกาย บางคนก็เก่งเรื่องดูลมหายใจ บางคนก็เก่งเรื่องอิริยาบถย่อย แต่สิ่งสำคัญอย่างเงี้ยที่ท่านย่อหย่อนอย่างเงี้ย คือหมายถึงว่าเรื่องศีลของท่านอย่างเงี้ย บางทีท่านไปดูในสิ่งที่ไม่ควรดู เช่นอาจจะไปดูเรื่องข่าวการบ้านการเมือง แล้วก็อาจจะแวะไปในสิ่งในหลายๆอย่างข่าววงการอะไรต่างๆอย่างเงี้ย แล้วท่านก็เอาใจของท่านเนี่ยไปฟุ้งซ่านกับเรื่องข้างนอกเหล่านั้น มันไม่ได้มาเฝ้าดูกายนี้ใจนี้อย่างเดียว เขาเรียกว่ามันไปรับข้าศึกเข้ามา คือมันไม่เว้นในสิ่งที่ควรต้องเว้นไง มันดันไปดูในสิ่งที่ไม่ควรดูอย่างเงี้ย มันก็หยิบเข้ามา ก็คือเปรียบเสมือนพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ก็คือ ถ้าเรายังเติมเชื้อให้มันอยู่อย่างเงี้ย เปรียบเสมือนไอ้ไฟที่มันกำลังไหม้อย่างเงี้ย ถ้าเราทำแนวกั้นไว้ให้มันอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ไปรับอารมณ์หรือว่าไปรับอารมณ์อะไรต่างๆเข้ามา เราดูเฉพาะอยู่ในภายใน แล้วก็ดูในขอบเขตข้อวัดของเราเนี่ย ไฟเนี่ยมันจะค่อยๆมอดไป แล้วการดูการเห็นของเราเนี่ย มันจะชัดขึ้นชัดขึ้น แต่ของท่านเนี่ย คือบางทีไปเห็นภายนอกมากกว่าเห็นภายใน ไปรับเรื่องข้างนอกมามากกว่าเรื่องภายใน เขาเรียกว่าข้างในก็ดูข้างนอกก็ดู มันเติมเชื้อให้อยู่เรื่อยๆ มันไปรับข้อวัดที่ไม่ถูกเข้ามาอย่างเงี้ย คือเราปฏิบัติอยู่อย่างเงี้ย มันการปฏิบัติธรรมของเราเนี่ย เราคล้ายๆแบบว่ายน้ำทวนกระแส แต่การเรื่องของทางโลกเนี่ยมันเหมือนแบบว่าไหลไปตามกระแส แล้วเราก็ให้ใจเราเนี่ยมันไหลไปกับตามกระแสแล้วเราก็จะว่ายขึ้นทวนมาได้อีกทีอย่างเงี้ยมันก็อีกนาน เพราะว่าหนึ่งคือเราไม่สำรวมระวังเรื่องศีลของเราอายตนะภายนอกอายตนะภายในเนี่ยถ้าเราไม่สำรวมระวังแล้วเรายังเป็นปุถุชนแล้วเราก็รับข้อวัดปฏิบัติที่ไม่ถูกเงี้ย คือมันเหมือนว่าเรานี่จะดีเหมือนเรานี่จะเจริญ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของวัฏฏะทั้งหมดเลยมันเป็นเรื่องของสังขารทั้งหมดเลย มันหาเหตุผลอะไรต่างๆนานาเพื่อที่จะมีตัวมีตนมีกูมีเรามีเขา แล้วข้อวัดปฏิบัติมันไม่เฝ้าดูสำรวม การที่มันจะตัดสัญญาณ์ได้อย่างเงี้ย คือเราต้องทำอย่างซื่อๆ ทำอย่างซื่อๆนี่หมายถึงว่าเราต้องเฝ้าสำรวมพิจารณาศีลของเราเนี่ยอยู่ทุกๆวันทุกๆวัน แล้วก็ได้เวลาคือพูดง่ายๆว่าเราเนี่ยจะทำกรรมฐานอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วเวลาที่ว่า หลังจากที่เราฉันเสร็จอย่างเงี้ย เราก็มาเก็บกวาดส่วนรวมต่างๆเสร็จเรามีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา เสร็จแล้วเราก็หลีกเล้นออกมาปลีกวิเวกเดินจงกรมจะนั่งก็ได้จะเดินก็ได้ จะยืนก็ได้มีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาเรายังจะไม่นอนเพราะว่า กว่าที่นอนเนี่ยเราเอาไว้เป็นอิริยาบถสุดท้ายเพราะว่าเราเนี่ยเขาเรียกว่าสติศีลสมาธิมันยังไม่มั่นคงพอมันไปนอนปุ๊บเนี่ยมันก็จะหลับไปเฉยๆอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าว่าเรามีศีลสมาธิปัญญาที่มั่นคงแล้วเนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่อิริยาบถไหนเนี่ยมันสามารถทำกรรมฐานได้ทุกอิริยาบถเลยเพราะว่าเราเป็นผู้ที่ฝึกมาดีแล้วแต่ถ้าเราเป็นผู้ที่ยังฝึกมาไม่ดีอย่างเงี้ย ให้มันรู้ดีรู้ชั่วรู้เรื่องของโลกทั้งหมดก็แล้วแต่ มันจะไม่ละแล้วแถมยังมันจะฟุ้งซ่านมันจะฟุ้งซ่านเสร็จกำลังศีลสมาธิไม่เพียงพอ ทีเนี้ยมันจะฟุ้งซ่านหนักแล้วมันก็จะอยู่ในร่มกาสาวพัสเนี่ยมันไม่ใช่จะอยู่ได้ง่ายถ้าหากว่าเราไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายเราอย่างเงี้ย เราต้องมีวินัยกับตัวเองแล้วเราต้องเว้นในสิ่งที่เว้นอย่างชัดเจน ได้เวลาไหนออกบิณฑบาตเราก็ไปบิณฑบาตอย่างซื่อๆนี่แหละสำรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายนอกอายตนะภายใน เดินไปอยู่เงี้ยให้เรามีสติคอยรู้สึกตัวอยู่ก้าวซ้ายก้าวขวาหยุดยืนรับบาตรอย่างเงี้ยเราเจริญสติไปอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ไปมองซอกแซก เท่ากับเราเนี่ยจะทำกรรมฐานอยู่ตลอดเวลาเลยเราจะไม่ปล่อยให้สตินี้ไปกับเรื่องอดีตเรื่องอนาคตมันจะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบัน กลับมาเราก็ฉันพิจารณาแล้วเราค่อยฉันว่าเราฉันเนี่ยเราฉันเพื่อที่จะ ดูแลธาตุขันธ์ไม่ให้มันทุกข์กับเวทนา เก่านี้มันเกิดขึ้นให้ไม่ให้กับทุกเวทนาใหม่มันเกิดขึ้น ก็คือเพื่อที่จะบรรเทาทุกเวทนาเนี่ยเพื่อที่จะพอเป็นไปได้ไว้ รักษาธาตุขันธ์ประพฤติพรหมจรรย์จะไม่ได้ฉันด้วยความเมามันจะไม่ได้ฉันด้วยความเพลิดเพลิน เคี้ยวข้าวอยู่ตักข้าวเข้าปากเคี้ยวข้าวอยู่มีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันอย่างเงี้ย ให้เราทำสลับหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ แล้วเราก็ไป เดินยืนนั่งนอนรู้ลมหายใจเข้ายาวรู้ลมหายใจออกยาวสลับหมุนเวียนกันมาแล้วก็มาพิจารณาธรรมะที่พระองค์ได้แสดงไว้อย่างเงี้ย ถ้าหากว่าเราไม่ไปรับข้าศึกอย่างเงี้ยเข้ามาอย่างเงี้ยมันพิจารณาวนไปวนมากำลังศีลสมาธินี่แหละมันจะสำคัญมากเลย กำลังศีลสมาธินี่แหละที่มันจะห้ำหั่นประหารให้เราข้ามฝั่ง <coughs> จากปุถุชนไปเป็นพระอริยะอย่างเงี้ยถ้าหากศีลสมาธิปัญญาเราไม่เพียงพอเนี่ยมันจะไม่สามารถห้ำหั่นได้ต่อให้เราไปรู้อะไรมากสักเท่าไหร่รู้ใจเรามากสักเท่าไหร่รู้จิตเรามากสักเท่าไหร่แต่กำลังมันไม่เพียงพอที่จะละเพราะว่าเรายังพอใจเรายังเพลิดเพลินอยู่ในนันทิเราไม่สำรวมระวัง เราต้องสำรวมระวังให้มากยิ่งยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นแล้วเราจะเห็นความเจริญเกิดขึ้นได้เพราะเราปฏิบัติถูกเราสร้างเหตุถูก แต่เราไม่ใช่ทำสเปะสปะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อย่างเงี้ยถ้าหากเราทำอย่างเงี้ยวันเวลามันจะหมดไปทุกวันทุกวัน แล้วบางทีมันจะอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์นี่ไม่ได้มันฟุ้งซ่าน แล้วเราอยู่เนี่ยมันไม่รู้ว่าจะบวกมากหรือว่าจะลบมากเพราะบางทีปุถุชนอย่างเงี้ย บางทีจะถูกกิเลสตัณหามาเนี่ยเขาดึงไปได้หลายที่หลายทางแล้วมันก็จะเชื่อตัวเองมันจะบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันเวลามันจะผ่านไปแล้วเราก็จะหมดลมหายใจไปทุกวัน แล้วเราจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราปฏิบัติอย่างซื่อๆตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใส่ตนพิจารณาศีลของเรา มักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่าย ตามสถานะของตนสิ่งที่มันได้มาโดยธรรมอยู่ในธรรมเนี่ยมันไม่ออกนอกลู่นอกธรรมอย่างเงี้ยเราทำสลับหมุนเวียนกัน จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีเป็นหลายๆปีเราไม่ดูในสิ่งที่ไม่ควรดูเราไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟังเราดูเฉพาะสิ่งที่ควรดูเราฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง แล้วเราก็แบ่งเวลามาศึกษาพระไตรปิฎกตั้งแต่พระวินัยไปทีละเล่มทีละเล่มตามสติกำลังของตน แล้วเราก็น้อมมาใส่ตนในระหว่างวันที่เราเดินอยู่ ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่รู้ลมหายใจเข้ายาว รู้ลมหายใจออกยาวสลับกับเก็บกวาดวัดดูแลเสนาอาสนะทำหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยไม่ไปรับข้าศึกเข้ามาสิ่งที่มันไม่ควรอย่างเงี้ย ถ้าเราสร้างเหตุถูกอย่างเงี้ยผลมันจะถูกมันจะมีกำลังมันจะละของมันได้โดยธรรมชาติเพราะว่าเราสร้างเหตุถูกแม้เราจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาเราจะอยากหรือไม่อยากถ้าเราเดินตามอย่างซื่อๆอย่างเงี้ยผลมันจะถูกเหมือนแม่ไก่ที่มันมาไข่แล้วมันก็มาฟักอย่างเงี้ย มันจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาเมื่อการเวลามาถึงลูกมันย่อมกระเทาะเปลือกไข่ออกมาจนได้ถ้าหากเราสร้างเหตุถูกเราเดินตามอย่างซื่อๆเนี่ยมันจะรู้เห็นได้มันไม่ได้เกินวิสัยเพราะเราเป็นผู้ที่เดินตาม แต่ต่อไปศีลหยาบมันจะสมบูรณ์กรรมบท10มันจะสมบูรณ์สติมันจะตั้งมั่นสัมมาสมาธิมันจะเกิดปัญญาเนี่ยมันจะรอบรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี้ตามความเป็นจริงไม่ว่าเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องฟุ้งซ่านเรื่องไม่ฟุ้งซ่านมันล้วนแต่อาศัยผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละมันถ้าเราไม่สำรวมระวังเนี่ยมันเกิดแล้วมันก็ดับมันเกิดแล้วมันก็ดับมันไม่สามารถทนอยู่ได้มันไม่สามารถบังคับบัญชาได้ มันจะเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความตั้งอยู่เป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดาจะหยาบก็ดีปานกลางก็ดีละเอียดก็ดีปราณีตก็ดี ใจมันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยอริยมรรคมีองค์8อย่างเงี้ยใจมันจะเป็นกลางเป็นกลางเป็นกลางไปเรื่อยมันจะเห็นโลกเนี้ยตามความเป็นจริงเพราะเราสำรวมระวังเราเป็นผู้ที่เดินตามอย่างเงี้ย เมื่อกำลังมันเพียบพร้อมเนี่ยมันจะมีญาณหยั่งรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วเราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชาเราจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริงมันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดินน้ำก็สักแต่ว่าน้ำไฟก็สักแต่ว่าไฟลมก็สักแต่ว่าลม เราเข้าใจตามความเป็นจริงเนี้ยมันไม่มีอะไรเป็นเราไม่มีเป็นอะไรเป็นของของเรามันสบายมันเบามันอิสระรอแค่ร่างกายนี้แตกสลายลงไป ถ้าหากว่าเรามาปฏิบัติอย่างซื่อๆเนี่ยเราจะเห็นพระพุทธเจ้าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคตพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหนแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาคำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแต่ให้เราสำรวมระวังก่อนที่เราจะข้ามฝั่งได้มันจะเจออุปสรรคเราก็จะต้องอดทนอดกลั้น วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ